สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อยุ้ย อยู่แผนกลูกฟูก ผมมีหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพของกระดาษ แต่มาวันนี้ผมรู้สึกเจ็บเข่าเหลือเกิน ผมจึงคิดให้ได้ว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นให้ได้ครับ จากนั้นผมจึงได้นำฟองน้ำสีดำมาติด เพื่อเป็นแผ่นรองเข่า แต่ทันใดนั้นเอง ได้เกือบเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับผมครับ พี่ครับ พี่ครับ พอดีผมอยากได้สะพานข้ามไปฝั่งไดไซด์ครับ เพื่อไว้ตรวจเช็คกระดาษ
เป็นอะไรนะ
เพื่อไว้ตรวจเช็คกระดาษครับพี่ พอดีเมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งเกือบเกิดอุบัติเหตุครับ
อ๋อไหนพาพี่ไปดูหน่อยดิ
ครับครับครับพี่
ตรงนี้ใช่ไหมครับยุ้ยที่เกิด
ใช่ครับพี่ ที่ผมเกือบเกิดอุบัติเหตุครับ ผมเลยอยากได้สะพานข้ามไปฝั่งนู้นครับพี่ เพื่อไว้ตรวจเช็คกระดาษครับ
อ๋อโอเคโอเคได้ครับเดี๋ยวพี่ดำเนินการให้
ทุกวันนี้ผมทำงานอย่างมั่นใจขึ้นครับ และคิดว่าตัวเองได้ห่างไกลจากอุบัติเหตุหรือเนียมิสออกมาอีกก้าวหนึ่งครับทุกคน สุดท้ายนี้ผมอยากให้ทุกคนพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ต้องไปมองสิ่งใหญ่ๆหรอกครับ มองสิ่งเล็กๆรอบตัวเรา หน้างานเรา แล้วสิ่งพวกนี้แหละครับ จะนำพาให้เราไปหาสิ่งใหญ่ๆเองครับ ขอบคุณครับทุกคน